สวัสดีครับ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว พี เอส ไอ ทางช่องเปิดโลก พี เอส ไอ เก้าสิบ ครับ
สมาคมพัฒนาศิลปาชีพนำโดยดรณัฐพล อักกาญจนา นายกสมาคมพัฒนาศิลปาชีพ และคุณจุงแจมุน ประธานภูมิภาคเอเชีย สมาพันธ์ความงามประเทศเกาหลีใต้และประเทศพันธมิตรทั่วโลก ร่วมกันจัดงานมอบรางวัลประกาศเกียรติคุณ เพื่อยกย่ององค์กรและบุคลากรในด้านต่างๆ ที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืน กับรางวัล World Class Award สองพันยี่สิบสอง โดยภายในงาน World Health and Beauty สองพันยี่สิบสอง ณ ศูนย์ประชุมวายุภักษ์ศูนย์ราชการ ถนนแจ้งวัฒนะกรุงเทพมหานคร และบุคคลผู้ที่ถูกคัดเลือกให้เข้ารับรางวัล Asia Star Award คือ คุณเนติทัศน์ ชินอ่อน Medical Director of Pavicon Clinic
สวัสดีครับ นายแพทย์เนติทัศน์ชินอ่อนครับ เป็น Medical Director ของ Pavicon Clinic และก็อยู่ในเครือของ บี อี คิว Group ครับผม รางวัล The Best International Innovative Hair Transplant Academy of Asia Star Award ครับ เป็นเกียรติและตื่นเต้นมากครับ เป็นที่ได้รับความเล็งเห็นว่าเรามีความสามารถที่จะได้รับรางวัลนี้ครับผม แน่นอนครับ บี อี คิว Group ของเราไม่เคยหยุดที่จะพัฒนาและสรรหานวัตกรรมนะครับ เพื่อที่จะให้ผู้รับบริการได้รับสิ่งที่มีประโยชน์ที่สุด ตอนนี้เราก็มีนวัตกรรมที่เป็น automate นะครับในการปลูกผม คือเราสามารถปลูกผมเจาะกราฟผมโดยใช้เครื่องมือแค่เครื่องมือเดียว ไม่มีการทำลายรากผมเกิดขึ้น ดังนั้นผลลัพธ์ที่ได้จากนวัตกรรมนี้จะทำให้คนไข้หรือผู้ได้รับบริการภาคพึงพอใจอย่างสูงเลยครับ อ่านอกจากผลลัพธ์ที่ได้ดีมากแล้วนะครับ เรื่องของการพักฟื้น การดูแลตัวเองหลังปลูก พวกนี้จะง่ายและก็ลดลงอย่างแน่นอนครับ แน่นอนครับ อย่างที่บอกว่า บี อี คิว Group ของเราเนี่ยไม่เคยหยุดที่จะพัฒนาและสรรหานวัตกรรม ดังนั้นตอนนี้เราก็ยังมองอยู่ว่าเราจะมีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆ เพื่อจะช่วยให้คนที่มาปลูกผมเนี่ยได้รับสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ ตอนนี้ก็มีหลาย ๆ เรื่องครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เซลล์บำบัดเข้ามาช่วยนะครับ หรือเป็นการใช้ เอ ไอ ทั้งหมดในการปลูกนะครับ เพื่อให้ผลลัพธ์และได้ความเป๊ะของผู้ใช้บริการครับผม ถูกต้องครับ ในส่วนตัวเป็นคนดูแลเกี่ยวกับ Pavicon Clinic และสถาบันการสอน Pavicon Academy ด้วยครับ ดังนั้นสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้ก็คือนอกจากจะบริการการปลูกผมแล้วเนี่ย เรายังให้ความรู้เกี่ยวกับเส้นผมและหนังศีรษะทั้งหมดเลยครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะครับ เป็นแพทย์ เป็นคนทั่วไปนะครับ ต้องการความรู้เกี่ยวกับเรื่องของหนังศีรษะเส้นผม ต้องการรู้ปัญหานะครับ เราสามารถสอนให้เหมาะกับบุคคลเหล่านั้นได้ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ สมมุติเราเป็นเจ้าของ hair spa หรือซาลอนนะครับ เราสามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับความรู้เหล่านี้นะครับ เพื่อที่จะไป ดูแลผู้ใช้บริการของเราให้ตรงจุดนะครับ อย่างเช่นว่าเขามีปัญหาแบบเนี้ยผมร่วงแบบเนี้ยเราสามารถที่จะแนะนำได้ตรงจุดมากกว่าการที่เราไม่มีความรู้อะไรเลยแล้วไปให้บริการครับผม โดยส่วนตัวก็ดูแลเรื่องของการติดต่อการเรียนพวกนี้อยู่แล้วครับ ดังนั้นใครที่สนใจนะครับสามารถเข้ามาปรึกษาหรือสอบถามได้เลยครับที่ Facebook Fanpage ครับผม เพจชื่อ Pavicon Academy นะครับ ตัวเองจะเป็นคนตอบเองครับผม